สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ episode นี้นะคะ แอดหวานจะมาเล่าต่อตอนที่ สามสิบสาม แล้วของซีรีส์จีนสนุกมากเลยเรื่องนี้ จอมโจรขุดสุสานค่ะ Ultimate Note นะคะ เป็นภาคที่เรียกว่าปริศนาลับขั้วสุดท้ายนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมที่หมู่บ้านปาหนายเนี่ยก็มีเจ้าอ้วนเสี่ยวเกอแล้วก็ทีมก็เดินทางไปต่อตามแผนที่ที่เหล่ากาให้มานะคะ ระหว่างนั้นเองเจ้าไหลตกค่ะ มันก็คอยเฝ้าติดตามกลุ่มเจ้าอ้วนนะคะ อย่างใกล้ชิดไปแบบลับๆเลย นี่เจ้าอ้วนก็ถามเสี่ยวเกอว่าเราพักกันก่อนไหม แล้วลองศึกษาแผนที่กันดู เสี่ยวเกอพยักหน้า เจ้าอ้วนก็เลยสั่งให้ทุกคนเนี่ยพักกันก่อน แล้วก็ระวังด้วยนะ ระวังหมีรั่วถัวด้วยเจ้าอ้วนแยกตัวไปอีกค่ะ ก็คือไปฉี่นั่นเองที่มุมหนึ่งนะคะ จากนั้นคนของเหล่ากาก็ตามไปฉี่ด้วย พอเจ้าอ้วนค่ะออกมาก็ไม่ทันไรนะคะ คนที่เพิ่งเข้าไปก็ร้องว่าช่วยด้วย แล้วหมี่รั่วถัวค่ะ ก็ออกมาฆ่าคนคนนั้นตาย ทีนี้ก็มีไอ้หมี่รั่วถัวนะคะ ออกมาจำนวนมากเลย เจ้าอ้วนค่ะก็สั่งให้เตรียมด่างเข้มข้น แต่ว่าจำนวนของมันมีมากเกินไปนะคะ ที่ด่างเข้มข้นจะกำจัดพวกมันได้เสี่ยวเกอค่ะ ก็เจอช่องทางหนึ่งที่หนีออกไปได้ ก็จึงร้องเรียกทุกคนว่ามาทางนี้ทางนี้ แล้วก็ให้แต่ละคนนะคะหนีไปก่อน ซิวซิวค่ะ ที่ทำกระเป๋าอุปกรณ์ตกไว้ในดงไอหมี่รั่วถัวนะคะ ก็เสี่ยวเกอก็จึงย้อนกลับไปเอามาให้ แล้วก็ต่อสู้กับหมี่รั่วถัวหลายตัวเลยค่ะ เจ้าอ้วนเองก็กลับมาช่วยเสี่ยวเกอด้วยนะคะ ก็จนช่วยกันหนีไปได้นั่นเอง ภาพตัดมาทางด้านอูเสียค่ะ ก็ขุดนะคะ ขุดขุดขุดจนสามารถทะลุเข้าไปในถ้ำได้ ทั้งสามก็เข้าไปข้างใน อูเสียบอกว่าเนี่ยเจอเพื่อนเก่าก็คือไหดินเผานั่นเองนะคะ ที่วางเรียบอยู่หลายใบ แล้วก็มีเส้นผมคุมไว้ด้วย เสี่ยวฮวาก็จึงพูดขึ้นว่านี่ดูแล้วอุโมงค์เนี่ยไม่สั้นเลยนะ ลองค่อยๆหาดู นายแว่นดำก็บอกว่าเนี่ยในหลุมเนี้ยมีแต่ม้วนไม้ไผ่ เนี่ยเป็นทางเดินแห่งวัฒนธรรมหรือไงนะ เสี่ยวฮวาก็เลยพูดขึ้นว่าอักษรโบราณที่จินหวันถังแปลในตอนนั้นก็คงจะขนออกมาจากที่นี่แหละ นายแว่นดำก็เลยพูดขึ้นว่านั่นก็หมายความว่าที่เนี่ยไม่มีอะไรที่มีราคาแล้วละสิ เสี่ยวฮวาได้ยินก็เลยพูดว่าแค่ไม่มีค่าสำหรับพวกเขาเท่านั้น อูเสียถามขึ้นว่านายว่าตอนนั้นคนของเก้าสกุลน่ะข้ามไปได้ยังไง พวกนายดูข้างล่างสิ ไหดินเผานี่ก็แตกไม่กี่อัน หรือว่าพวกเขาบินข้ามไป นายแว่นดำจึงพูดขึ้นว่าเรื่องนี้ง่ายมากสำหรับพวกเขา ก็คือทางเดินมันเต็มไปด้วยไหดินเผาที่วางเรียงๆไว้นะคะทำให้ไม่มีช่องที่เดินได้เลยเต็มไปด้วยไหนั่นเอง เสี่ยวฮวาก็ถามนายแว่นดำว่าใครจะไปก่อน ฉันหรือนาย นายแว่นดำอาสาไปสำรวจทางให้ก่อนนะคะ แล้วเขาก็กระโดดข้ามเกาะค่ะข้างผนังจนผ่านไปได้ แล้วตะโกนออกมาบอกว่าอุโมงค์ไม่ได้ลึกอย่างที่คิดผ่านมาได้ง่ายๆเลย อูเสียจึงว่าง่ายอะไรล่ะ นายแว่นดำก็จึงพูดว่านายน้อย นายน้อยสามเสนอราคามาเดี๋ยวเขาไปรับ อูเสียก็เลยพูดขึ้นว่ารอบเนี้ยตระกูลเชี่ยกับตระกูลฮั่วน่ะเป็นเจ้าภาพ ถ้าจะคิดบัญชีให้ไปคิดที่เสี่ยวฮวาได้เลย นายแว่นดำก็ตะโกนมาว่าเนี่ยมีของสิ่งหนึ่ง แล้วก็เงียบหายไป อูเสียว่าต้องจ่ายค่าจ้างก่อนเหรอ แล้วถึงจะยอมบอก ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา จนอูเสียร้องเรียก นายแว่นดำแล้วก็บอกว่านายอย่าล้อเล่น ก็ยังไม่มีเสียงตอบ เสี่ยวฮวาก็เลยบอกว่างั้นฉันจะไปดูเขาหน่อย แล้วเสี่ยวฮวาก็กระโดดข้ามไป อูเสียตะโกนถามว่าเจอนายแว่นดำไหม เสี่ยวฮวาตอบว่าไม่ ไม่เห็นเลย อูเสียก็ว่าแล้วข้างในน่ะมีอะไรไหมเสี่ยวฮวาก็บอกว่ามีของอยู่ชิ้นหนึ่ง เหมือนจะทำมาจากเหล็ก แต่ไม่รู้จะบรรยายยังไง อูเสียก็เลยพูดขึ้นว่าใหญ่หรือเล็ก ยาวหรือสั้น กลมหรือหนา เสี่ยวฮวาจึงตอบว่ามีจานเหล็กใหญ่มหึมาอยู่ เหมือนบาทเลย เจ้าเนี่ยมันหมุนด้วยตัวเอง อูเสียก็บอกให้เสี่ยวฮวาออกมาก่อนมาหาทาง ให้เขาเข้าไปด้วย แล้วก็ไปหานายแว่นดำให้เจอ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อเสี่ยวฮวาก็บอกว่า เดี๋ยว แล้วก็เงียบไปนานอีกจนอูเสียบอกว่า นายอย่าเงียบสิ นายอย่าทำให้ฉันกลัวได้ไหม แล้วก็ร้องเรียกเสี่ยวฮวา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ อูเสียออกมาที่หน้าถ้ำแล้วก็วิทยุสื่อสารบอกคนข้างล่างว่า เสี่ยวฮวากับนายแว่นดำเกิดเรื่องแล้วให้รีบตามคนมาช่วย ลูกน้องก็รับคำสั่งว่าจะรีบไปเดี๋ยวนี้ภาพตัดมาที่ทางเจ้าอ้วนแล้วก็พวกนะคะ หนีมาจนเจอสะพานไม้แห่งหนึ่งที่เก่ามากแล้ว ชิวๆก็มองไปยังอีกฝั่งของสะพานไม้แล้วบอกว่าพี่อ้วน อีกฝั่งไม่มีทางแล้วนะ มีแค่ผนังด้านหนึ่ง เจ้าอ้วนก็เลยขอแผนที่จากเสี่ยวเกอมา ในแผนที่เขียนว่าภูเขาแพะ ยอดเขารอง แล้วก็ถามเหล่ากาว่าแผนที่ของนายเชื่อถือได้ไหมเนี่ยเหล่ากาก็บอกว่าได้สิ แล้วก็บอกว่าเนี่ยตรงข้ามหน้าผาเนี่ยมีอุโมงค์อยู่ อาจจะอยู่หลังกำแพงนั่นก็ได้ เจ้าอ้วนก็เลยบอกว่าเมื่อเชื่อถือได้ งั้นก็นำทางหน่อยนะ ภาพตัดไปที่ทางอูเสียค่ะ กลับเข้ามาในถ้ำนะคะ แล้วก็กระโดดจะข้ามตามเสี่ยวฮวาไปบ้าง แต่ว่าฝีมือเขายังไม่ดีเท่าสองคนนั้น ก็กระโดดไปแล้วก็เกือบตกลงไปเหยียบไหดินเผาค่ะ แต่โชคดีที่ยังเกาะไว้ทันนะคะ แล้วก็ค่อยๆไต่ตามผนังที่มีช่องให้เหยียบเนี่ยผ่านไปได้ แต่ต้องระวังไม่ให้ตกลงไปโดนไอ้ไหดินเผาด้านล่าง แล้วเขาก็เจอกับสิ่งหนึ่งที่เหมือนคนที่โดนปกคลุมด้วยขยุ่มขยุ่มยานะคะ แล้วเขาก็ลองเอาม้วนไม้ไผ่เนี่ยเขวี้ยงเข้าไปใส่ แล้วก็บอกว่าสวัสดี คุณขยับได้ไหม คุณพูดได้หรือเปล่า หรือ หรือว่าถ้าคุณพูดไม่ได้แล้วก็ผมจะไปก่อนแล้วนะ ตกลงกันก่อนนะ ผมไม่ยุ่งกับคุณ คุณก็ไม่ยุ่งกับผม ตามนี้นะ แล้วเขาก็ค่อยๆไต่ไปต่อค่ะ พออูเสียเงยหน้าขึ้นดูที่สิ่งนั้นอีกทีก็เห็นว่าเอ้าไม่มีแล้ว หายไปแล้ว แต่กลับมาอยู่ข้างๆเลยค่ะ ข้างอูเสียเลยนะคะ ฉากนี้ตกใจเขาก็เลยเอาตัวค่ะกระแทก แต่ว่าตัวเองก็ตกลงไปที่พื้น แล้วก็โดนไหดินเผาแตกค่ะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่ขานะคะ อูเสียก็ได้พยายามไถไถตัวเองให้ผ่านไปให้ได้ค่ะ ก็คือตอนนี้ที่พื้นถึงจุดที่ไม่มีไอ้พวกไหดินเผาอยู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่ทางเหล่ากา เหล่ากาก็บอกว่าเนี่ยลูกน้องเขาไม่มีใครกล้าไปสักคนหนึ่ง เจ้าอ้วนก็เลยพูดขึ้นว่างั้นเอาแบบนี้เราส่งมาทีมละคน ยุติธรรมดี แล้วเจ้าอ้วนก็ไปบอกกับซิวซิวว่าเนี่ยเราเป็นทีมเดียวกันใช่ไหม ซิวซิวก็บอกว่าเมื่อกี้ยังไม่เชื่อใจพวกเราอยู่เลย แล้วก็บอกว่าได้ แต่มีเงื่อนไขคือต้องแซ่หัว แล้วก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งฉัน เจ้าอ้วนก็เลยบอกว่าได้เลยข้าน้อยอ่ะหัวเย่อปันคารวะคุณหนูหัวชิวชิวก็เลยบอกว่าดี งั้นทีมเราให้นายไปแล้วกันหัวเย่อปัน สรุปนะคะ เจ้าอ้วนก็ไปค่ะ เหล่ากาก็เอาเชือกมาให้เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนก็ถามว่าเชือกนายเชื่อถือได้ไหม เหล่ากาบอกว่าได้สิ เชือกเนี้ยจุดไฟเผาก็ยังไม่ขาดเลย แล้วเขาก็ลองให้ดูค่ะ เจ้าอ้วนบอกว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ถ้าขาดมาน่ะจะน่าอายแค่ไหนเจ้าอ้วนค่ะก็เตรียมตัวจะข้ามสะพานนะคะ แต่เสี่ยวเกอก็มาจับเอาไว้แล้วบอกว่าอันตราย เจ้าอ้วนก็ถามว่านายคิดอะไรได้หรือ เสี่ยวเกอก็ส่ายหน้า เจ้าอ้วนก็ถามว่าแล้วเอาไงดีล่ะ แล้วก็ส่งเชือกให้เสี่ยวเกอนะคะว่าอ่ะนายไปละกัน เสี่ยวเกอก็บอกว่าระวังตัวด้วย ก็คือ ก็คือเสี่ยวเกอก็บอกให้เจ้าอ้วนไปนะคะ สรุปก็มีสามคนค่ะที่เอาเชือกผูกไว้ที่เสาสะพานนะคะ แล้วอีกฝั่งก็มัดตัวเองเอาไว้เพื่อกันตกจากสะพานนั่นเองก็มีเจ้าอ้วนค่ะ มีลูกน้องเหล่ากาแล้วก็มีลูกน้องตระกูลหัว แล้วก็ค่อยๆเดินข้ามกันไปนะคะ ภาพตัดมาที่อูเสียที่คานมาถึงห้องที่มีจานเหล็กแบบที่เสี่ยวฮวาบรรยายไว้ แล้วก็ลุกขึ้นมาได้แล้วค่ะ อูเสียเห็นไฟฉายของเสี่ยวฮวาตกอยู่ก็ลองร้องเรียก แล้วก็บอกว่าไม่มีทางไปแล้ว คนไปซ่อนที่ไหนกันเนี่ย และภายในห้องค่ะก็เหมือนไม่มีทางออกไปไหนแล้ว อูเสียก็เข้าไปใกล้ๆจานเหล็กที่หมุนเองได้ แล้วลองเคาะดูแล้วก็ตะโกนว่าหากเป็นพวกนายให้เคาะสองที ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ อูเสียก็ร้องเรียกอยู่หลายครั้งนะคะ จนเอาแท่งเหล็กอะมางัดที่ฐานของจานเหล็กค่ะ จากนั้นภาพตัดไปอีกแล้วค่ะ ตัดไปที่เจ้าอ้วนนะคะ ที่เดินมาถึงกลางสะพานละ คนของทีมเหล่ากาก็สะดุดร่องไม้ที่มันหัก แล้วก็แต่ว่าแค่ล้มลงไม่ได้ตกลงไปเจ้าอ้วนก็บอกว่าเดินให้ระวังระวังหน่อยเนี่ยเราเดินมาถึงกันกลางสะพานแล้วมีสมาธิหน่อย นายจะฆ่าพวกเราหรือไง เจ้าอ้วนค่ะก็ลองเอาแท่งไฟสะท้อนแสงนะคะ โยนเข้าไปด้านล่างเพื่อประมาณความลึก จนเห็นว่าด้านล่างนี่โอ้โหมันลึกมากเลยนะคะ หากตกลงไปเนี่ยไม่มีทางรอดแน่ๆ ทางต้นทางค่ะเหล่ากาก็ตะโกนถามว่าเป็นยังไงกันบ้างเจ้าอ้วนนะคะ ที่เดินเกือบสุดสะพานแล้วก็เจอประตูหินค่ะ ก็เลยตะโกนไปว่ามีประตูหิน ภาพตัดมาอีกแล้วค่ะ ทางด้านอูเสียนะคะ เขาก็งัดค่ะ งัดไอ้จานเหล็กอันนั้นแหละ จนมีช่องด้านใต้นะคะ เขาก็ลองตะโกนเรียก เสี่ยวฮว่านายแว่นดำ นายอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เขาตะโกนไปเรื่อยๆค่ะ จนในที่สุดเนี่ยเสียงเขาก็หายไปเลย แล้วเขาก็พูดออกมา แต่ว่าไม่มีเสียงแล้วตัวประหลาดค่ะ ที่มีขยุ่มลานะคะ ตอนที่อูเสียเจอก่อนหน้านี้ก็เข้ามาหาเขา ในมือมีกระบองของเสี่ยวฮวา อูเสียจำได้ค่ะ แต่ตัวประหลาดนั้นก็ไม่ได้เข้ามาทำร้ายเขานะคะ อูเสียก็เลยรู้ว่าเอาคงเป็นเสี่ยวฮวา ก็เลยพยายามจะบอกว่านายแว่นดำอ่ะอาจจะอยู่ใต้ฐานจานด้านล่าง แต่เขาพูดออกมาก็ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ ตัวประหลาดนั้นก็ชี้ไปที่ชุดเกราะนักรบค่ะ แล้วก็ให้อูเสียนะใส่เอาไว้ จากนั้นก็พาเขาเดินออกไปนะคะ อ่ะภาพตัดกลับมาที่เจ้าอ้วนแล้วค่ะ ก็ตะโกนบอกว่านี่พวกเขากำลังจะเข้าไปแล้วนะ ก็คือเจ้าอ้วนมาถึงประตูหินนะคะ ทั้งสามก็ข้ามสะพานมาจนถึงอีกฝั่งที่มีประตูหินบานใหญ่ ลูกน้องของซิวซิวก็ทำท่าจะจับประตูนั้น เจ้าอ้วนก็ห้ามไว้ก่อนแล้วบอกว่า ฉันว่านายว่างไม่มีอะไรทำหรือไง นายไปจับมันทำไมไอ้ห่วงประตูนี้นะคะ เท่ากับคำสามคำมันมีกลไกนะ เปิดมันออกมาก็เท่ากับฆ่าตัวตาย ลูกน้องเหล่ากาก็ถามเจ้าอ้วนว่า ไอ้ลายเว้านูนไม่เรียบเนี่ยมันคืออะไร เจ้าอ้วนก็บอกว่าเป็นรูปสลักนูน แต่ว่าเสียหายอย่างร้ายแรง เนี่ยมองรายละเอียดไม่ออกแล้ว และหันไปเจอสัญลักษณ์ของเสี่ยวเกอที่เขียนทิ้งไว้ค่ะ แต่ก็ได้เหยียบไปที่หินแผ่นหนึ่งนะคะ ก็เลยทำให้กลไกมันทำงานกลไกนั้นทำให้เกิดไฟไหม้ที่กลางสะพานเลย เจ้าอ้วนก็บอกให้ทุกคนรีบวิ่ง แต่ไฟก็รามมากนะคะ จนไม่สามารถวิ่งกลับไปได้แล้ว เสี่ยวเกอที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งจะข้ามมาหาเจ้าอ้วนก็มาไม่ได้เช่นกัน ลูกน้องซิวซิวก็เลยบอกว่าจะทำยังไงกันดี ทางตันแล้วหนีไปไหนไม่ได้แล้ว ลูกน้องเหล่ากาอีกคนก็เห็นว่าบานประตูมันเปิดได้ค่ะ จึงได้เข้าไปเปิดดู แต่ข้างในเนี่ยมันมีไอตัวประหลาดนะคะ มีลวดถัวอยู่ที่กำลังออกมาแล้วก็จะฆ่าค่ะ เออออกมาฆ่าไอ้คนนั้นตายไปเลยอ่ะ เจ้าอ้วนก็เลยตัดสินใจนะคะ จะใช้เชือกกระโดดหนีไปด้านล่างนี้ ทั้งสองคนที่ยังรอดเหลือก็ตามไปค่ะ ส่วนทางต้นทางนะคะ เสี่ยวเกอกับชิวชิวแล้วก็พวกก็อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วด้วยความร้อนจากไฟไหม้ก็ทำให้หมี่ลั่วถัวก็ออกมาจากผนังถ้ำเช่นกัน มันร้อนไง ซิวซิวก็สั่งให้ลูกน้องของเขานะคะ ใช้ด่างเข้มข้นสกัดเอาไว้ นี้เจ้าอ้วนค่ะกับคนของซิวซิวเนี่ยก็ห้อยติดเชือกอยู่ แต่ว่าไฟก็ลามมาไหม้เชือกนะคะ จนขาดค่ะ อ้าว ไหนบอกว่าเชือกนี้ไฟไหม้ไม่ขาดนะคะ แต่พอไฟไหม้เชือกขาดลูกน้องของซิวซิวก็ตกลงไปตาย แล้วส่วนเชือกของเจ้าอ้วนก็กำลังจะขาดเช่นกันค่ะ พอตกลงไปนะคะ เสี่ยวเกอก็ตามมาจับเจ้าอ้วนไว้ได้ทัน โอ้โห โชคดีมาก ทั้งสองไม่ได้ตกลงไปในเหว แต่อยู่ที่ชั้นหินจุดหนึ่ง แล้วมองไปอีกฝั่งนะคะ ก็เห็นว่ามีถ้ำอยู่ ทางซิวซิวก็ได้พยายามสกัดหมี่ลวดถัวเอาไว้ แล้วก็ให้ลูกน้องรีบไปหาทางที่จะหนีไป แต่ก็ไม่เจอทางที่จะหนีไปได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ภาพตัดมาที่อูเสียบ้าง อูเสียทำแผลให้เสี่ยวฮวาหลังจากที่ออกมาจากถ้ำค่ะ มาก็มายืนอยู่ที่หน้าถ้ำแล้ว อูเสียถามว่าทำไมนายเจ็บหนักขนาดนี้ล่ะ เสี่ยวฮวาบอกว่าไอ้ใต้จานเหล็กอ่ะมีสิ่งที่รับมือได้ยากอยู่ หลังจากที่ฉันเข้าไปก็เห็นว่าจานเหล็กเปิดอยู่ ฉันก็เลยลองลงไปดู ใต้จานเหล็กมีช่องว่างอยู่ นายแว่นดำอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ ฉันก็เลยลงไปหา คิดไม่ถึงว่ายังไม่ทันได้บอกนาย ฉันก็ไม่มีเสียงแล้ว ฉันทำได้แค่กลับขึ้นมาข้างบนแล้วปิดจานเหล็กซะ อูเสียจึงพูดขึ้นว่างั้นนายแว่นดำก็ถูกขังไว้ข้างในแล้วเหรอ เสี่ยวฮวาก็บอกว่านายวางใจ นายวางใจเถอะอูเสียเขาไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ให้มองที่เสื้อเกราะ อูเสียก็มองเห็นว่ามันมีข้อความอยู่ว่าหาฉัน อูเสียพูดว่าเนี่ยเขาให้พวกเราไปหาเขา เสี่ยวฮวาก็บอกให้อูเสียดูอีกด้านสิ มีคำว่าไม่ต้อง ก็คือรวมกันแล้วก็คือไม่ต้องมาหาฉันนะคะ นี่อูเสียอ่านทั้งหมดค่ะ ก็คือไม่ต้องตามหาฉัน อูเสียบอกว่าเนี่ย แต่ถึงจะเป็นแบบนี้แต่พวกเราก็ต้องหาเขาให้เจอใช่หรือเปล่า เสี่ยวฮวาก็เลยบอกว่าไอสถานการณ์ข้างล่างเนี่ย ถ้าฉันจัดการได้แล้วก็เขาก็ต้องจัดการได้เหมือนกัน แต่ถ้าเขาเจอปัญหาเนี่ยสภาพของพวกเราตอนนี้ไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ อูเสียก็เลยบอกว่าก็ได้ งั้นของพวกนี้ล่ะคืออะไรกัน ทำไมถึงติดตามตัวได้ อูเสียถามถึงแมลงที่ติดตัวเสี่ยวฮวาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วตอนนี้เอาออกหมดแล้วอยู่ที่พื้น เสี่ยวฮวาก็บอกว่าขยุ่มลาน่ะ คงติดตัวตอนที่ฉันข้ามไป แต่ว่าของพวกนี้ประหลาดมากนะ ถ้าได้เจอเลือดก็จะตื่นตัวเป็นอย่างมาก แถมยังห่อฉันไว้ทั้งตัวอีกด้วย จากนั้นฉันก็เจอชุดเกราะพวกนี้มีตัวหนังสือของนายแว่นดำสลักอยู่ ตอนแรกอ่ะฉันคิดว่าจะใส่ชุดเกราะแล้วเตรียมตัวออกไป จู่ๆฉันก็เห็นนายเข้ามา อูเสียจึงพูดขึ้นว่านายยังมีหน้ามาพูดอีก นายแต่งตัวแบบนี้เกือบทำฉันตกใจตายแล้วรู้หรือเปล่า เสี่ยวฮวาก็บอกว่า เนี่ย นายอ่ะยังจะมาโทษฉันอีกหรือ ฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ปรากฏว่านายน่ะไม่เข้าใจแม้แต่สัญญาณเคาะด้วย เนี่ยเปลืองเลือดฉันไปเยอะขนาดนั้น อูเสียเลยบอกว่าใครจะรู้ว่านั่นเป็นนายกันล่ะ เสี่ยวฮวาก็เลยพูดขึ้นว่าฉันเคาะสัญญาณบอกนายแล้วไม่ใช่หรือไง อูเสียก็พูดขึ้นว่าเดี๋ยวสิ งั้นนายเคาะสัญญาณราตรีสงัดที่ปาอ๋องลาสนมไม่ได้หรือไง แค่เคาะแบบนั้นฉันก็รู้แล้วเสี่ยวฮวาจึงบอกว่าจริงสิ อากาศในช่องว่างใต้จานเหล็กไม่ปกติ อยู่ได้ไม่นานนะ ต้องหาคนมาส่งพัดลมดูดอากาศขึ้นมา จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดไปที่เสี่ยวเกอค่ะ ก็ใช้ดาบผูกติดกับเชือก แล้วก็ปาไปเสียบเป็นหลักไว้ที่ถ้ำอีกฝั่งนะคะ ที่เขาเจอเพื่อจะไต่ข้ามไป เจ้าอ้วนก็ใช้พลุส่งสัญญาณบอกให้พวกชิวๆที่อยู่ข้างบนน่ะรู้ว่าเขายังไม่ตายนะ ชิวๆค่ะ ก็เลยสั่งให้ทั้งหมดไต่ผาลงไปตามเจ้าอ้วนกับเสี่ยวเกอที่อยู่ตรงนั้น ตอนนั้นนะคะ หมี่รั่วถัวก็ยังออกมาอยู่ค่ะ ลูกน้องของซิวซิวคนหนึ่งก็สละชีวิตกั้นนะคะ กั้นหมี่รั่วถัวเอาไว้เพื่อให้คนอื่นหนีไปได้ จนทั้งหมดก็ตามมาเจอเจ้าอ้วนแล้วก็ไต่เชือกข้ามไปที่ถ้ำนั้นนะคะ เจ้าอ้วนก็ด่าเหล่ากาว่าเอาแผนที่เฮงซวยอะไรมาให้เนี่ย เกือบทำให้พวกเขาตายกันหมดแล้วเหล่ากาก็บอกว่านี่มาดูสิ พวกเราอ่ะก็เดินตามแผนที่มา แต่แรกก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย แล้วก็บอกว่านี่ไง ตรงหน้าผาเนี่ยมีอุโมงค์ เสี่ยวเกอก็บอกว่าแนวตั้ง เจ้าอ้วนจึงพูดขึ้นว่าแผนที่มันแบนเนี่ย นี่มันแนวตั้ง แล้วบอกเหล่ากาว่านี่มันอุปกรณ์เฮงซวยอะไรของนาง ภาพสแกนน่ะเขาดูได้ว่าทางไหนไปทางไหน ทางไหนตัน ดูตำแหน่งช่องว่างของบนล่างเนี่ยไม่ออกสักนิดเลยแผนที่อะไร ช่องว่างนี้ไม่ได้อยู่ด้านหลัง ที่อยู่ตรงข้ามสะพานแขวนตรงนี้ต่างหากที่ถูกต้อง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็บอกเชื่อถือได้ ถ้าพวกเราสองคนฟังนายทุกอย่างเนี่ยมีแปดร้อยชีวิตก็คงไม่พอให้นายใช้หรอก ยังจะมาบอกว่าเชื่อถือได้อีก เหล่ากาก็ถามเจ้าอ้วนว่าคุณเจออะไรอีกล่ะฝั่งตรงข้ามของสะพานแขวนน่ะเจออะไรไหม เจ้าอ้วนก็บอกว่าเห็นสัญลักษณ์ของเสี่ยวเกอนั่นหมายความว่ามันอันตรายมากเหรอเจ้าอ้วนก็เลยพูดขึ้นว่าไม่อันตรายเลยสักนิดก็แค่ตอนที่เห็นครั้งที่แล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วเจ้าอ้วนก็ถามเสี่ยวเกอว่านายจำที่นี่ได้บ้างไหมเสี่ยวเกอเอาแต่นิ่งค่ะเหล่ากาก็ชี้ให้เจ้าอ้วนดูสัญลักษณ์บนแผนที่ว่านี่คืออะไรเขาไม่รู้จักเลยเจ้าอ้วนก็บอกว่าวงกลมอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมฉันน่ะรู้จักอยู่หรอกเหรียญทองแดงตังซือหรือไงนะสี่เหลี่ยมที่ล้อมวงกลมนี้คืออะไรล่ะโจทย์เลขาคณิตหรือแล้วก็ถามหาแผนนะคะแผนที่คำนวณความกว้างความสูงคืออันนี้เป็นสมการหรือนะคะก็สงสัยกัน ซิวซิวค่ะก็เลยบอกว่าอ๋อมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างก็ได้นะเจ้าอ้วนก็เลยดูอีกทีแล้วก็บอกว่าตำแหน่งในรูปน่าจะเป็นแนวตั้งทั้งหมดเสี่ยวเกอก็เลยบอกว่าเป็นทรงเกลียวลูกน้องชิวๆคนหนึ่งก็ถามเจ้าอ้วนว่าพี่ใหญ่ของเขาล่ะเจ้าอ้วนก็เลยบอกว่าเขาตกลงไปในเหวแล้วลูกน้องคนนั้นก็บอกว่าให้คุณข้ามไปก็เพราะจะได้ดูแลพวกเขาทำไมคุณไม่ช่วยเขาล่ะเจ้าอ้วนก็เลยพูดว่านายรู้ได้ยังไงถ้าฉันไม่ช่วยเขาอ่ะถ้าไม่ใช่เพราะเสี่ยวเกอเนี่ยฉันก็คงตายอยู่ตรงนั้นเหมือนกันอีกอย่างนะในเมื่อนายเป็นห่วงพี่ใหญ่ของนายขนาดนี้ทำไมตอนนั้นถึงไม่กระโดดลงไปเองล่ะซิวซิวก็บอกให้ลูกน้องหยุดเถียงกันได้แล้วมันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทั้งนั้น ลูกน้องของเหล่ากาที่ส่งให้ไปสำรวจพื้นที่กลับมารายงานว่าด้านหน้ามีบันไดวนเจ้าอ้วนก็กลับไปดูที่แผนที่อีกครั้งแล้วบอกว่าบันไดวนน่ะก็คือทรงเกลียวไม่ใช่หรือไงเสี่ยวเกออย่างเทพเลยชิวๆก็บอกว่าลงไปที่บันไดวนน่าจะหาสี่เหลี่ยมอันนั้นเจอเหล่ากาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นห้องห้องหนึ่งนะเจ้าอ้วนก็เลยพูดขึ้นว่าป่ะงั้นพวกเราไปดูกัน ภาพตัดมาที่อูเสียค่ะมีแผลนะคะที่มีตัวไอ้ขยุ่มลาน่ะฝังอยู่อันนี้น่าเกลียดอ่ะอย่าแหยงนะคะเพื่อนๆดูกันหรือเปล่า <laughs> ไอ้ตัวขยุ่มลานะคะนี่เสี่ยวฮวาก็บอกว่าจะใช้มีดแงะให้อูเสียเองให้เขาหันหน้าไปทางอื่นอูเสียก็พูดว่าตอนนี้ฉันอยู่ในป่าฝนก็เคยมีเห็ดลาขึ้นเหมือนกันนายคิดว่าฉันจะกลัวไอ้นี่หรือแล้วเขาก็หันหน้าไปทางอื่นค่ะก็ถามว่าแงะเจ้าเนี่ยเจ็บไหมนายเริ่มหรือยังเสี่ยวฮวาก็บอกว่านายนี่พูดมากจังเลยแล้วก็แงะออกมาค่ะจนอูเสียร้องเสียงดังเลยเสี่ยวฮวาก็บอกว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมประมุขฮัวถึงให้นายมากับฉันเพราะว่าเลือดของนายอ่ะพิเศษมากขยุ่มลาบนดินเผาพวกเนี้ยไม่ได้ฝังรากอยู่บนตัวนายเลยไม่ได้แทรกเข้าไปในข้างในแต่กลับหนีออกมาข้างนอกเจ้าเนี่ยน่ากลัวจริงๆนะคะก็คือเจ้าเนี่ยมันกลัวเลือดของนายนั่นเอง อูเสียเลยพูดขึ้นว่าอาจจะเป็นเพราะฉันน่ะเคยกินไอ้ยางเลือดมังกรละมั้ง แต่ว่าเลือดของเสี่ยวเกอต่างหากที่พิเศษ แม้แต่ราชาด้วงศพอะยังต้องหลีกทางให้เขาเลย เสี่ยวฮวาก็เลยบอกว่าเลือดนายกับเลือดเสี่ยวเกอน่ะคล้ายกันนิดหน่อย ประมุขฮัวแบ่งทีมได้ถูกต้องทีเดียว ทีมใหญ่ใช้เบอร์ใหญ่ ทีมพวกเราใช้เบอร์เล็กอย่างนาย แล้วก็ถามว่านายมีแผลตรงไหนอีก ฉันจะแงะให้ อูเสียเลยบอกว่ายังจะแงะอีกเหรอ แล้วก็เปิดที่ขากางเกงนะคะ ก็มีอีกตัวหนึ่ง เขาบอกให้เสี่ยวฮวาแงะเบาๆหน่อย เขากลัวเจ็บ พอเสี่ยวฮวาใช้มีดแงะค่ะ อูเสียก็ร้องโวยวายอีกตามเคยนะคะ ก็ยังคงเจ็บอีกอยู่ตามเคย นี่ภาพตัดมาทางด้านเบอร์ใหญ่ค่ะ เสี่ยวเกอนะคะ เสี่ยวเกอเจ้าอ้วนก็เดินตามทางบันไดวนมาเรื่อยๆ เหล่ากานะคะ ก็บอกเจ้าอ้วนว่าเนี่ย แผนที่ของผมอ่ะใช้ได้ใช่ไหมล่ะ ชิวๆก็เลยบอกว่านี่ที่เนี่ยรู้สึกหนาวจังเลย มีคนหนึ่งในทีมค่ะ ก็ร้องเสียงดังขึ้นมาว่า นี่มันอะไรน่ะ แล้วพวกเขาก็หันไปมองค่ะ มีซากสัตว์นะคะ ถูกแขวนไว้ด้วยโซ่เต็มไปหมดเลยจบตอนที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ สนุกจังเลย ใกล้จบแล้วค่ะ มีทั้งหมด สามสิบหก ตอนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ สามสิบสี่ นะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ